ทาครีมก่อนนอนเด้อท่านผู้ชม บ่ได้เคยมาทาให้เบิ่งจักเทื่อเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยว คลิปนี้แอดมินหน่อยจ้ะ พามาทาครีม ครีมฝ้าขาว จะมีสองตลับเด้อจ้ะเด้อ จะมีสองตลับนะคะ ทาตลับสีฟ้าก่อน อันนี้คือหน้าสดเด้อจ้ะเด้ออาบน้ำแล้วเมื่อกี้นี่จะนอนแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ใส่ไฟใส่หยังเด้อจ้ะเด้ออันนี้คือหน้าสด ไม่เปิดตลับใหม่แล้ว ใส่เบิดหลายชุดแล้วเด้อจ้ะเด้อหนูน้อยใส่เบิดหลายชุดแล้ว กะบ่ต้องทาหนาเนาะจ้ะเนาะทาบางๆ ทาคอนำ มันสิได้ขาวเท่าๆกัน หนูน้อยทา แรกๆทา ซุมื้อแต่ว่าหลังๆมานี่หนูน้อยทามื้อเว้นมื้อ ตอนนี้หน้าเด้งดีคือหยังนี่เด้อท่านผู้ชม หนูน้อยใช้มาปีกว่าแล้ว แต่ว่า บ่แม่น2 ปีแล้วบ่ ทามาเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะครีมตัวนี้ทาเข้าไปแล้วหน้าสิขาวเลย อันนี้ ตุ่มขี้แมงวัน หน้าขาว จนเห็นเส้นเลือดแล้ว บัดนี้จะทาตลับสีนี้เนาะจ้ะเนาะ ตลับสีนี้ แกะออกแล้วปิดยากๆเด้ท่านผู้ชมตลับนี้ อันสำหรับท่านใดที่สั่งไปแล้วเนาะจ้ะเนาะตลับสีฟ้าๆนี่เก็บไว้อย่าถิ่ม เอาตลับนี้มาย้ายใส่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแอดมินหนูน้อยก็จะย้ายไปใส่อีกตลับหนึ่งเพราะว่าตลับนี้มันเปิดแล้ว มันปิดยากมันบ่อยู่มันเด้งออก ครีมตัวนี้ บ่ต้องทาหลายเด้อจ้ะเด้อ มันสิบ่เบิดพร้อมกันถ้าเราทาหลาย ทาคอนำ ทาแค่บางๆ เนี่ยตลับสีนี้ปิดแล้วมันบ่อยู่มันเด้งออกเราต้องย้ายไปใส่อีกตลับหนึ่ง ลูบให้ทั่วเนาะจ้ะเนาะ ทาซุมื้อก่อนนอน ใช้ใหม่ๆ ก็ทาซุมื้อเนาะจ้ะเนาะ คันไผรู้สึกว่าหน้าเจ้าของขาวขึ้นแล้ว ใช้มื้อเว้นมื้อ 3 มื้อจั่งใช้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เทื่อหนึ่ง ทาแล้วก็นอน บ่ต้องทาอิหยังทับเลยเด้อจ้ะเด้อ ทาแล้วก็นอนเลย นี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้บ่ได้ใช้ไฟใช้หยังเด้อจ้ะเด้อ หน้าสดๆ ไฟในห้องธรรมดา สำหรับท่านใดที่สนใจเนาะจ้ะเนาะ ชุดละ 150 บาท ชุดละ 150 บาทนะคะ ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางเนาะจ้ะเนาะ ช่วยให้ใบหน้าขาวกระจ่างใส สำหรับท่านใดมีฝ้า มันก็จะเฮ็ดให้ฝ้าค่อยๆ จางเนาะจ้ะเนาะ ฝ้าค่อยๆ จางลง จางลง แล้วก็หน้าขาวเนียนใส ท่านใดที่บ่มีฝ้า คือจั่งหนูน้อยก็บ่มีฝ้าเด้อจ้ะเด้อ ใช้แล้วหน้าก็จะขาวเนียนใส สำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ที่เบอร์ 0926325513 นะคะ ครีมยาทาฝ้าเนาะจ้ะเนาะ